โอเค ก็มาเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ก็จะเป็นช่วงของกองทุนกองใจนะครับ ก็อันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเนี่ยก็เริ่มมีความเสี่ยงต่างๆเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราจะมีกองทุนไหนที่น่าสนใจในเชิงของ Quality Growth กัน วันนี้ก็น้องหน่อยนะครับปานิสระปานิสระปัน ปรานิสานะครับ ก็จะมานั่งอยู่กับเราแล้วก็คุยกันนะครับสำหรับกองทุนนี้ สวัสดีครับหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มนต์ สวัสดีค่ะน้องไบร์ทค่ะ
สวัสดีครับพี่หน่อย
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางกองทุนกองใจเราก็เช่นเคยค่ะ มีกองทุนที่จะมาแนะนำนะคะ ก็จากภาพรวมเศรษฐกิจเลยนะคะ ในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ยังมี เอ่อ แนวโน้มเติบโตไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ก็เห็นได้จากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมานะคะ น้องไบร์ทตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการใช้กำลังการผลิตหรือว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มนะคะ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็จะมีการปรับลดลงนั่นเองค่ะ ด้านตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ หลายๆประเทศก็มีการปรับลดลงค่ะ แต่ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแต่ละประเทศนะคะ หรือว่าแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะมีความไม่เท่ากันค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะสะท้อนออกมาเป็นผลตอบแทนนะคะ ในอนาคตที่ไม่เท่ากันได้ค่ะ และเรื่องที่ยังต้อง concern อยู่นะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในหลายๆประเทศนะคะ อย่างของทางสหรัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นประเทศที่ อ่า หลายๆประเทศให้ความสนใจนะคะ เขาก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งก็ยังมีความเสี่ยงนะคะ ในการที่จะใช้นโยบายต่างๆในการหาเสียงนะคะ ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยค่ะ อาจจะยังมีความผันผวน มีความไม่แน่นอนอยู่นะคะ ก็ในการลงทุนค่ะ เราจึงมองว่าการที่จะลงทุนในหุ้นเนี่ย เราก็ควรจะเน้นไปที่ เอ่อ หุ้นที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ ทางกองทุนกองใจเราก็นำกองทุนที่พร้อมที่จะรับมือในทุกสภาวะเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะใช้ไปเป็น core port ให้กับนักลงทุนด้วยค่ะ นั่นก็คือกองทุนเปิด ที เอ็ม บี Global Quality Growth นะคะ ซึ่งจุดเด่นของกองนี้นะคะ ก็ตามสไลด์เลยหน้าจอเลยนะคะ นั่นก็คือ อ่า นโยบายการลงทุนของกองทุนหลักเขานะคะ ที่จะไปลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีคุณภาพดีทั่วโลกนะคะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะ จะเป็น Feeder Fund ค่ะ เป็นการลงทุนผ่าน Master Fund นะคะ ก็คือ Wellington Global Quality Growth Fund เพียงกองเดียวค่ะ ซึ่งทาง เอ่อ Wellington Global Quality Growth Fund นะคะ เขามีหลักการในการเลือกหุ้นเข้าพอร์ต สี่ ปัจจัยด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างเป้าหมายในการสร้างผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอในทุกๆสภาวะตลาดค่ะ ซึ่งทาง เอ่อ Wellington นะคะ เขาให้ สี่ ปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ growth ค่ะ ก็คือจะต้องเป็นบริษัทที่มีการเติบโตของรายได้ในระดับที่สูงนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทที่มีคุณภาพค่ะ อยู่ในแนวหน้าของอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ปัจจัยที่สองค่ะ เรื่องของ valuation นะคะ ก็ต้องเป็นบริษัทที่มีราคานะคะของหุ้นนั้นสมเหตุสมผลค่ะ แล้วก็มีกระแสเงินสดอิสระนะคะ มีคุณภาพด้วยค่ะ ปัจจัยที่สามนะคะ เรื่องของ quality ค่ะ ก็จะต้องเป็นบริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ส่วนปัจจัยที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของ capital return นะคะ จะต้องมีศักยภาพในการสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะคะ เขาก็จะซื้อหุ้นในช่วงที่ราคาถูก แล้วก็ขายในช่วงที่ราคาแพงนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นปัจจัยที่กองทุนหลักเขาให้ความสำคัญในการเลือกบริษัทที่จะไปลงทุนค่ะ ปัจจัย เอ่อ ปัจจุบันนะคะ กองทุนหลักเขาก็มีการให้น้ำหนักการลงทุนในแต่ละปัจจัยเท่าๆกันก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูข้อมูล ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีขัดข้องทางเทคนิคนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาที่กองทุนที่แนะนำกันนะคะ ก็เป็นกองทุนเปิด ที เอ็ม บี Global Quality Growth นะคะ เดี๋ยวขอกลับไปย้ำข้อมูลกันนิดนึงนะคะ ก็กองทุนนี้นะคะ โค้ด อยู่ที่ อ่ะ โค้ด fund นะคะ ก็คือ ที เอ็ม บี จี คิว จี ค่ะ ของบลจ. Eastspring นะคะ กองทุนนี้นะคะ มีค่าธรรมเนียมการซื้ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ Management Fee อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเรามาดูรายประเทศที่กองทุนไปลงทุนนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของทางกองทุนหลักนะคะ ก็คือทางเวลลิงตันนั่นเองค่ะ ก็จะอยู่ใน เอ่อ North America นะคะ ที่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และมีการกระจายการลงทุนไปทั้งยุโรป Emerging Market แล้วก็ตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วยนะคะ ส่วน sector ที่ทางพอร์ตกองทุนหลักเขาไปลงทุนนะคะ ก็จะอยู่ใน Information Technology นะคะ เกือบๆ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นกองเทคโนโลยีทั้งหมดก็คงไม่ใช่นะคะ เพราะว่าน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีอะค่ะ ก็ไม่ได้มากเลยนะคะ แล้วก็พอร์ตนะคะ เขายังมีการกระจายการลงทุนไปใน sector Financial ด้วย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Healthcare ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนั้นยังมี sector อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Industrial Communication Service นะคะ เอ่อ Consumer Discretionary Real Estate แล้วก็ Consumer Staple ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกระจายการลงทุนนะคะ ทั้งกลุ่มประเทศแล้วก็อุตสาหกรรมเลยนะคะ ในส่วนของ เอ่อ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนมากนะคะ ในกลุ่ม tech ก็จะเป็นหุ้นตัวที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพอร์ตก็จะเน้นไปที่หุ้น อ่า growth นะคะ ก็จะอยู่ใน Big Tech นะคะ ก็เป็นการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตได้ดีนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวแต่ละตัวน้ำหนักที่เขาไปลงอะค่ะ ก็จะไม่ได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ มีหุ้นในพอร์ต เจ็ดสิบสอง ตัวค่ะ อ่า แล้วก็ Performance นะคะ เดี๋ยวให้ดู performance ด้านขวานะคะ เราจะเห็นว่า performance ของกองเนี่ยค่ะ เมื่อเทียบกับตัว benchmark ก็คือ เอ็ม เอส เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าโดยรวมนะคะ ทำได้ชนะ benchmark นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือว่า หนึ่ง ปี ห้า ปีนะคะ แต่ว่าช่วง สาม ปีนะคะ จะทำได้ต่ำกว่า benchmark เพราะว่าในช่วงนั้นอย่างที่เห็นในปี สองพันสิบหก นะคะ ช่วงนั้นนะคะ หุ้นที่มีกระแสเงินสดไม่สม่ำเสมอ เกิดทำการ outperform ได้นะคะ ก็เลยทำให้ อ่า กองเนี่ย underperform benchmark ค่ะ แล้วก็เหตุผลนะคะในสไลด์ถัดไปนะคะ ตรงนี้ทางกองทุนกองใจเราก็สรุปมาให้แล้วนะคะว่าทำไมเราต้องลงทุนใน ที เอ็ม บี จี คิว จี ช่วงนี้นะคะ ก็สรุปมาให้ สี่ เหตุผลด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ โอกาสการเติบโตจากหลากหลายธีมนะคะ ของตัวนี้ อ่า กองนี้อะค่ะ มีทั้ง เอ ไอ สุขภาพ Consumption นวัตกรรมการเงิน แล้วก็ Supply Chain ให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการทนทานต่อสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะคะ ก็บริษัทที่ไปลงทุนนะคะ เป็นบริษัทที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มในเรื่องของผลประกอบการที่ดีนะคะ แล้วก็กองทุนหลักนะคะ เขามีการปรับพอร์ตให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะคะ พอร์ตมีการกระจายความเสี่ยงได้อย่างดีเลยค่ะ และเรื่อง performance นะคะ กองทุนหลักเขาก็ทำผลการดำเนินงานได้โดดเด่นนะคะ ได้ Morningstar ห้า ดาว แล้วก็มีการ อ่า track record ยาวนานมากกว่า สิบ ปีด้วยค่ะ และกองทุนนี้นะคะ ถ้าถามว่าเหมาะกับนักลงทุน แบบไหนนะคะ กองทุนนี้นะคะ เหมาะกับนักลงทุนที่สามารถถือในระยะยาวได้นะคะ เราก็แนะนำถือ สาม ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็หากนักลงทุนต้องการอัลฟามากกว่าตัว benchmark ก็ใช้กองนี้ได้นะคะ หรือต้องการจะเป็น core port ก็กองนี้ค่ะ ดี ซี เอ ก็ได้นะคะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นกองทุนที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ นักลงทุนนะคะที่สนใจกองทุน ที เอ็ม บี จี คิว จี นะคะ น้องไบร์ทสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Streaming Fund Plus หรือว่าถ้าหากสนใจกองทุนอื่นๆที่ นอกเหนือจากกองนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูผ่านช่องทางเว็บไซต์ของทาง TISCO Sec ได้นะคะ ปัจจุบันเรามีบริการทั้งหมด สิบสาม บลจ.ชั้นนำค่ะ แล้วก็ถ้าหากสนใจเปิดพอร์ตการลงทุนนะคะ ติดต่อได้ที่บล.Tisco ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะวันนี้
ได้โอเคขอบคุณน้องหน่อยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โมน ขอบคุณค่ะน้องไบร์ท สวัสดีค่ะ
ครับพี่หน่อย
สวัสดีครับ